สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาวิเคราะห์นะครับเหตุการณ์สถานการณ์นะครับในทางภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับสงครามยูเครนเนี่ยนะครับนะจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับ สิ่งที่ผมมองเห็นนะครับจริงๆแล้วเนี่ยนะความขัดแย้งระหว่างนะรัสเซียกับยูเครนจริงๆก็มาจากในเรื่องของความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับทางตะวันตกนั่นแหละครับเพียงแต่ว่ายูเครนเนี่ยเป็นหมากตัวหนึ่งนะซึ่งครั้งหนึ่งเนี่ย เขาเรียกว่าไม่เป็นภัยนะต่อรัสเซียแต่วันหนึ่งนะครับก็เกิดความรู้สึกนะครับนะไปย้ายข้างนะไปอยู่ทางตะวันตก ซึ่งทางรัสเซียก็มองว่านะหมากตัวนี้นะทางรัสเซียไม่ยอมเสียไปนั่นเองนะครับ จึงได้เข้าไป นะเขาเรียกผนวกไครเมียนะในปี สองพันสิบสี่ นะครับแล้วก็มองการขยายตัว นะของกลุ่ม พันธมิตรเนโต้มาทางตะวันออกนะครับว่าเป็นภัยคุกคามนะต่อรัสเซียจึงได้มีการเจรจาโดยตรงนะครับกับทางสหรัฐนะครับซึ่งเป็นผู้นำกลุ่มนั่นเองแล้วก็อีกหลายชาตินะครับในยุโรปนะครับที่มีส่วนสำคัญในการสนับสนุนนะครับกลุ่มเนโต้นะครับ อย่างเช่นเยอรมันแล้วก็ฝรั่งเศสนะครับแต่ว่าการ สนทนาพูดคุยกันเนี่ยนะเส้นแดงของปูตินเนี่ยก็ไม่ได้รับการยอมรับนั่นเองคือพูดง่ายๆทางสหรัฐแล้วก็กลุ่ม นะพันธมิตรเนโต้นะชาติหลักๆอย่างฝรั่งเศสเยอรมันเนี่ยก็ยังค่อนข้างนะครับที่จะมุ่งมั่นนะที่จะ ให้ยูเครนเนี่ยมีอิสระเสรีภาพนะครับในการสมัครเป็นสมาชิกของเนโต้นั่นเองนะซึ่งรัสเซียก็บอกแล้วว่ารัสเซียยอมไม่ได้นะจึงเป็นที่มานะของการตัดสินใจนะครับปฏิบัติการพิเศษทางการทหาร ซึ่งหลายชาติก็จะคาดการณ์ว่านะมันจะเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆนะครับหรือว่าเขาจะคาดการณ์ว่ายาวเป็นเกมของเขาอันนี้เราก็ว่ากันไปนะครับแต่ว่าในที่สุดเนี่ยนะสงครามมันก็เกิดยืดเยื้อมายาวนานนะสิบเก้าเดือนจะยี่สิบเดือนแล้วนะหลังจากความล้มเหลวนะครับในการพูดคุยเจรจา นะเส้นแดงของปูตินไม่รับการยอมรับนะทางสหรัฐตะวันตก ก็ยังมุ่งมั่นนะครับที่จะให้องค์การเนโต้นะขยายตัวมาทางตะวันออกนะครับ ก็มีผู้ที่รับชมช่องผมเนี่ยบอกนะครับว่า คล้ายๆกับธนูนะครับเมื่อปล่อยนะออกมาแล้วเนี่ยก็ต้องไปจนสุดทางมันสงครามนะครับ มันสงครามยูเครนเนี่ยเมื่อเริ่มแล้วมันก็จะจบอย่างไรนะก็ต้องไปทางสุดกำลังของมันนั่นเอง มันก็ขึ้นอยู่กับว่านะทางฝ่ายไหนนะจะยอมตรงจุดไหนนะแต่เมื่อไม่ยอมเนี่ยก็อยู่ที่กำลังฝั่งไหนนะมันจะแข็งแกร่งกว่ากันนะกำลังทุนกำลังทรัพย์นะกำลังของอาวุธอุปกรณ์ทางการทหารนะจะไปสุดที่ทางไหนซึ่งดูขณะนี้เนี่ยนะครับก็ดูเหมือนว่าในขณะนี้นะที่ผมดูนะรัสเซียได้เปรียบอยู่ในเชิงที่ว่า การรุกโต้กลับของยูเครนนะที่จะเอาดินแดนคืนจากทางรัสเซียเนี่ยล้มเหลวค่อนข้างเห็นชัดเจนนะครับนะถ้าเรามอง ข้อมูลข่าวสารอาวุธอุปกรณ์ตะวันตกนะที่ถูกทำลายไปที่มีหลักฐานแสดงให้เห็นชัดเจนนะครับรถถังเรียวพาดอย่างเงี้ย นะครับพวกรถหุ้มเกราะของสหรัฐนะครับแบเร่นะครับนะแล้วก็อีกหลายอย่างถูกทำลายไปแล้วก็ไม่สามารถเจาะแนวป้องกันของรัสเซียในการรุกโต้กลับได้เนี่ย ก็ต้องบอกว่าภาพรวมเนี่ยต้องบอกว่ารัสเซียเนี่ยนะค่อนข้างได้เปรียบรวมถึงผนวกดินแดนไปบางส่วนแล้วนะ สาม สี่ แคว้น ห้า แคว้นเนี่ยนะและประกาศเลือกตั้งนะครับครบรอบหนึ่งปีแล้วนะเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราก็จะมองเห็นว่ามันขึ้นอยู่กับทางยูเครนนะว่ายูเครนจะยอมนะแล้วขึ้นเจรจาไหมนะถ้าไม่ยอมเนี่ยทางสหรัฐตะวันตกเนี่ย ก็ส่งอาวุธเติมเข้ามาอีกซึ่งดูเหมือนว่าขณะนี้นะครับทางสหรัฐและก็ทางอังกฤษเนี่ยก็ยังไม่ยอมนั่นเองก็ยังส่งอาวุธเข้ามานะอย่างเช่นเครื่องบินรบ เอฟ สิบหก นะก็ยังส่งขีปนาวุธพิสัยไกลเติมมาเรื่อยๆแต่ถามว่าการรบกันมายืดเยื้อ สิบเก้า ยี่สิบ เดือนเหนื่อยล้าไหมล้าไหมก็เราว่าล้านะครับขนาดรัฐมนตรีกลาโหมของอังกฤษยังบอกเลยครับว่าล้า แต่จำเป็นต้องรบนะเห็นไหมถึงแม้ล้าแต่ต้องรบมันไม่ยอมแพ้นะเราต้องชนะอะไรประมาณนี้ ถ้าเรายอมถอยก็แสดงให้เห็นว่าผู้รุกรานเนี่ยนะจะรุ่งเรืองขึ้นนะพูดง่ายๆรัสเซียก็จะ เหมือนกับว่าเขามองแบบนี้นะครับเขาก็พยายามรบถึงแม้จะล้านะก็ก็จะรบต่อไปส่วนทางยูเครนก็ไม่แน่ใจว่าตะวันตกจะหนุนไม่ได้นานแค่ไหนนะเพราะไม่เคยพูดถึงว่านะจะหนุนจนชนะอะไรประมาณนี้มันไม่มีคำนี้ออกมานะทำให้ทางเลขาธิการสภาความมั่นคงของยูเครนเนี่ยก็ตั้งข้อสงสัยหรือจริงๆก็คือต้องการพูดง่ายๆคือให้ทางตะวันตกหนุนนะสู้จนชนะเลยอะไรประมาณนี้ซึ่งแน่นอนเมื่อมันสู้กันอย่างนี้ทางรัสเซียก็หนุนไม่ถอย นะครับนะก็ดันกันไปอย่างเนี้ยนะขึ้นก็เหมือนว่าปล่อยสายธนูนะธนูเมื่อปล่อยจาก ที่เรายิงออกมาแล้วมันก็ต้องไปสุดทางมัน นะก็เอาชนะกันให้ได้นะขณะนี้ก็เล็งไปที่โรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ซาปอริเซียซึ่งดูเหมือนว่าทางยูเครนจะวางแผนนะจะบุกครั้งใหม่ในฤดูใบไม้ร่วงเนี่ยนะครับก็กำลังขอการสนับสนุนจากทางสหรัฐแล้วก็อังกฤษอยู่ซึ่งทาง อดีตนะครับเจ้าหน้าที่กองทัพสหรัฐท่านหนึ่งอ่ะนะเขาก็บอกว่า นะกำลังจะอาจจะใช้การระเบิดโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์หรือเปล่านะเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจนะเพราะว่าสเกลสงครามในยูเครนมันจะเล็กเกินไปแล้วนะต้องติดตามดูนะครับว่าจะเป็นเช่นนั้นหรือเปล่าถ้าเป็นเช่นนั้นก็เป็นอีกก้าวหนึ่งนะที่จะเข้าไปสู่นะเขาเรียกว่า วันโลกาวินาศอะนะสงครามนิวเคลียร์หรือโรงไฟฟ้านิวเคลียร์นะซึ่งอาจจะถูกระเบิดแล้วก็โยนความผิดซึ่งกันและกันน่ะซึ่งก็ลองคิดดูสิว่าใครอยากเป็นคนระเบิดโรงไฟฟ้านิวเคลียร์แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ